ฉีดพ่นสีอะโวคาโด สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้มาดู พ่นสีทาบ้านใส่ต้นอะโวคาโดนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกอะโวคาโดใหม่ ตอนนี้น้องกรณ์กำลังฉีดพ่นสีนะครับ เพื่อที่จะป้องกันแดดเผาลำต้นนะ แล้วก็ลดการคายน้ำของ ต้นอะโวคาโดนะครับ ก็จะฉีดพ่นเวลาที่เราปลูกต้นอะโวคาโดใหม่นะปลูกซ่อมแซมนะครับ มันเป็นปลูกในช่วงหน้าร้อน ก็เลยจะต้องฉีดสีนะครับ เพื่อป้องกันแดดเผาลำต้นนี่ครับการเกษตรที่อิสราเอล ลองไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเอาไปใช้ที่บ้านเราได้หรือเปล่านะ ต้นทุเรียนนะครับ หรือว่าต้นมะม่วงนะที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ บางทีมันก็อาจจะมีสีป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ
ต้นยางพารา
ต้นยางพาราเออน่าสนใจครับป๋าบอกต้นยางพาราก็เหมือนกันนะครับ อาจจะใช้ได้ลองไปใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นสีรองพื้นนะครับ สีทาบ้านนี่เรานี่แหละครับ
น้ำน้ำ
สีน้ำสีน้ำทำให้มันเย็นเนาะ นี่ครับพ่นสีต้นอะโวคาโด ที่อิสราเอลยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ